สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน เรายินดีต้อนรับ สู่นวนิยาย สะท้อนสถานการณ์แห่งยุค พระพุทธศาสนากำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ผีบุญ ตอนที่ หนึ่ง จุดหนึ่ง เปลวไฟกลางบุญ กลางดึกคืนหนึ่งในฤดูฝน เสียงระฆังวัดดังขึ้นสามครั้ง ตามธรรมเนียม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเรียกศรัทธา หากเป็นสัญญาณ เคราะห์ร้าย ไฟไหม้โบสถ์ ไฟไหม้โบสถ์ เสียงตะโกนของผู้ใหญ่บ้าน พุ่งผ่านสายฝนที่โปรยกระหน่ำ ผู้คนจากรอบวัดรีบตื่นและวิ่งเข้ามาดูด้วยหัวใจตระหนก โบสถ์ไม้สักทองอายุเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้าน ตำบลหนองดอกบัว ถูกเปลวเพลิงลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ไม้เก่าและน้ำมันที่คล้ายถูกสาดไว้บางจุด ทำให้ไฟลุกโชนเหนือควันดำคลุ้ง ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของรถดับเพลิงที่มาถึงล่าช้า อย่างน่าสงสัย พระคุณอานันต์เจ้าอาวาสรูปหนุ่ม ผู้ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสุนทรวุฒิธรรม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันสั้นๆว่าเจ้าคุณอานันท์ เดินออกมาจากกุฏิด้วยจีวรเปียกโชก ตาแดงๆ แววตาเต็มไปด้วย ความเศร้า มันต้องเป็นอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจรแน่นอน อาตมาเพิ่งสวดมนต์เสร็จยังไม่ทันจะเข้านอนเลย เสียงท่านเจ้าคุณปนสะอื้นและ กล้องถ่ายทอดสดจากโทรศัพท์มือถือ ของผู้ใหญ่บ้านก็จับภาพไว้ได้หมด เช้าวันต่อมาสื่อท้องถิ่น แห่กันมาทำข่าว โบสถ์ไม้ พันล้านวอดกลางสายฝน ขึ้นหน้าหนึ่งหลายฉบับ เอกเด็กหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ ที่เป็นลูกศิษย์วัดมาเกือบยี่สิบปี ยืนดูเศษเถ้าถ่านกับกองซากไม้ที่กลายเป็นเงาดำ เขาจำได้ว่า เมื่อคืนเขาเดินไปหลังโบสถ์เพื่อหา กล่องยาใส่แผลที่ลืมไว้ในศาลาเก่า